สวัสดีครับ ไปปลูกมันเทศ ข้างล่างเนอะครับ เหนื่อย พอดีมีเครือมันที่เราตอนที่น้ำท่วมไวๆนะครับ ตอนนั้นผม พยายามดึงเครือมันไว้ เอาไว้เอาพันธุ์นะครับผม เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ ตอนนั้นน้ำท่วมเร็วตอนช่วงน้ำขึ้นนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงมันท่วมผมได้เอาคาดเอาเคียวดึงจากน้ำขึ้นมานะครับ ก็เลยไปปลูกไว้ข้างบน ไปฝังไว้ให้มันติดเฉยๆครับ เนี่ยพอตกหน้าแล้งมาออกพรรษามานะครับ ก็ ข้างล่างน้ำลดไปเยอะนะครับ ผมก็เลย ไปขุดนู่นเลยครับ เกือบริมน้ำนะครับ มันชื้นเราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ขุดแล้วก็ดึงเครือมันเทศไปฝังไว้แล้วเกลี่ยกบ นะครับ เพื่อจะเผื่อได้หัวไปนึ่งไปเผานะครับ ไปปิ้งนะครับผม ถ้ามันได้หัวไม่เยอะอย่างน้อยเราก็ได้พันธุ์เก็บไว้นะครับ พอช่วง หลังเมษาเราก็เก็บเกี่ยว เอาขึ้นมาฝังไว้ข้างบน นะครับ เป็นวิธีการรักษา สายพันธุ์มันเทศที่เราคิดว่าเราชอบนะครับ ของผมนี่มันเหลืองไข่นะครับ สีเหลืองไข่นะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้โอกินาวาอะไรนี่ไม่ใช่คล้ายๆกันครับ แต่ว่าหอมมากอร่อยนะครับ ผมก็เลย อยากจะเอาพันธุ์เขาไว้เก็บพันธุ์เขาไว้นะครับ อากาศดีมากเพื่อนๆ ดูน้ำโขง ตอนที่ผมลงไปปลูกผมไม่ถนัด ก็เลย ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายคลิป ขึ้นมาแล้วค่อยถ่ายเหนื่อยแฮกๆเลยครับ นี่อุปกรณ์ผมเนี่ย อุปกรณ์มี มีดถาง มันทำทั้งหมดไม่ได้ครับ มันเยอะมากครับหน้าบ้านเนี่ย เสียดายมากๆเลยครับผมเนี่ย นาหลังบ้านอีกก็มี ปลูกหลายอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้มันเป็นริมน้ำก็แค่ถางนะครับผมให้มันสะอาดสะอ้าน เนี่ยครับ ถั่ว ครับผม ถั่วฝักยาวนะครับ ก็แก่แล้วก็มีนะครับ พอได้ตำก็มี อันนี้ไผ่หวาน นี่เป็นป่ากล้วยนะครับ เนี่ยให้ดูกัน นี่ก็เป็นไผ่หวานครับ ช่วงนี้น้ำลดละ แอดมินตัดผมใหม่ครับ ให้แฟนตัดให้เมื่อวานเอาทรงศึกใหม่ <laughs> เคนโนริฟ skinhead นะครับผม เนี่ยสภาพเหนื่อย แต่ว่าอารมณ์เย็นนะครับ ฟื้นร่างกายได้เร็วนะครับผม ปีนี้มันดินมันงอกเยอะนะครับ เนี่ย ดินงอกเยอะเราสามารถเดินลงไปได้นะครับ ผมก็ทำเป็นทางลงของตัวเองไปจนถึงน้ำเลยครับผม นะฮะลอยกระทงอาจจะมาลอยหน้าบ้านตัวเองนะครับ ปีนี้ครับ มันเดินลงไปได้นะครับ ผมถึงโขดหินเลยนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมนะครับผม เย็นเห็นไหมครับ ต้นไม้ ผิวไหวเลยนะครับ บ่งบอกถึงความเย็นสบายนะครับ สบายจริงๆ หมดพลังไปเยอะ ตอนน้ำท่วมนะครับ ท่วมไปหมดเลยตรงเนี้ยนะครับ ต้นเลยอะไรที่ผมปลูกไว้เนี่ย โดนน้ำท่วมไปด้วย โอเคครับเพื่อนๆ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ ริมโขงนะครับ มองเห็นหาดแห่ นะครับผม หาดแห่สูงเหมือนฝั่งเราเลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ